เอ็กซ์ต้าฟิล์มภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาลง mod ที่ไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์ของ Nexus Mod นะฮะ ก่อนอื่นให้เรามาที่โปรแกรม Vortex Mod Manager ก่อนเลยครับ มาตรงหน้า mod นะฮะ Get More Mod ตรงนี้ให้พิมพ์ F A L F E R Falfer นะฮะ Falfer face preset คลิกเข้าไปเลยครับ
Okay.
ขอเข้ามาชม preset หน่อยนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โอเคนะครับ จัดจ้านในย่านนี้เลยนะผมว่า โอเคครับ ตรง requirement เนี่ยเขาจะบอกว่าเราจะต้องมี Offsite requirement ก็คือเป็น mod ที่อยู่ นอกเว็บ Nexus นะฮะ ซึ่ง mod ตัวนี้เขาจะเปลี่ยน preset เบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยครับ เอาละครับเข้ามาในเกมก่อนนะฮะ เราจะมาดูว่า preset หมายเลขสิบเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นแบบไหนนะครับ ให้เรากด left trigger นะ ซ้ายไป สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ อันนี้นะครับคือใบหน้าสิบเนี่ยคือ มันเป็น preset ในเกมอะซึ่งเราจะมาเปลี่ยนใบหน้าหมายเลขสิบเนี่ยให้เป็น เหมือนใน mod ของเรานะครับ โอเคครับ กลับไปเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ คลิกอันแรกเลยครับ มันจะเป็น mod ที่ไม่ได้อยู่ใน Nexus Mod นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ ลงมาครับ ลงมา MiscHairstyle เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก กดที่ดาวน์โหลดเลยครับ คลิกดาวน์โหลดครับ Start Download รอสักครู่ Open Folder นะฮะ แล้วให้ทำการ drop ไฟล์มาตรงนี้เลยนะครับ drop ไฟล์เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะฮะ วางมาเลยครับ โปรแกรมจะติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัติครับ โอเคครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ กระดิ่งหมดไปแล้ว กลับมาที่เว็บครับ เราจะต้องมี Oni Q นี่อีกอันหนึ่งครับ คลิกเลยครับ อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ได้อยู่ offsite แล้วนะ ไม่ได้ไม่ใส่ อันนี้เขาจะผิดพลาดไปหน่อย อันนี้มันอยู่ในเว็บของ Nexus Mod นะฮะ มันจะมีอยู่ สอง อันนะครับ กด Mod Manager Download ครับ อันนี้จะเป็น iNode Lib Download Slow Download Open Vortex เรียบร้อย กลับมาโหลด Back to File ไป โหลดอันที่สองนะครับ ใช้สองอันเลยนะฮะ ผม Slow Download Open Vortex เรียบร้อยนะครับ กลับมาที่หน้าของ Falfer Face Preset นะฮะ เราโหลดสองอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้ทำการโหลดไฟล์ main file นะครับ Falfer Preset นะครับ Preset number สิบ นะครับ Slow Download ครับ Open Vortex รอติดตั้งก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ กระดิ่งหายไปหมดแล้วนะครับ มันจะเพิ่มมาสี่อันนะที่เราดาวน์โหลดไป ทีนี้เราก็เข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่า ไปเลย Play เอาแล้วนะครับ กดปุ่มเพื่อเริ่มเกม เริ่มเกมใหม่ กด A เข้าเกมมาแล้วนะครับ กด Y ข้ามไปเลยครับ ไม่ต้องชมแล้วครับ ไตเติ้ล ขอบคุณ สามร้อยสอง Subscribe มากๆนะครับ ขอบคุณที่มอบกำลังใจให้ผมมาณที่นี้ด้วยครับ
War never changes.
You're gonna knock 'em dead at the Veterans Hall tonight, hun.
You think?
Absolutely. Now get ready and stop hogging the mirror.
Right.
กด Y ครับ
Hey,
เปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะ
my turn, big guy.
ฮะ เราจะมาดู preset ของผู้หญิงเบอร์สิบกันนะครับ กด trigger ซ้ายนะครับ ตอนนี้อยู่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ trigger ซ้ายไป สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด เอาละครับ มาลุ้นกันครับ สิบ ครับ โอ้ เรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนได้แล้วนะครับ อ่า แต่ว่าว่ามันทำแม่งทำแม่งนะ มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรา เรามาลองทำดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรากดเสร็จสิ้นไปก่อนนะ ออกจากเกมครับ ไปที่ Desktop แล้วกด Y ทีนี้ถ้าหากเราไม่ต้องการแล้วนะครับ เราอยากจะถอนการติดตั้งก็ให้กดตรงนี้นะครับ Remove คลิกสองอันเลยนะครับ ก่อน Remove เข้าไปดูก่อนนะครับ ที่ Vortex Fallout นี่นะครับ อันนี้ที่เราลงไป มันจะมีเพิ่มมาใหม่ อันนี้ อันนี้ สอง สาม สี่ สี่ อันนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน กดสองอันเลยครับ Remove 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 อันสุดท้ายครับ Remove โอเคครับ ตอนนี้เราจะเหลืออยู่สอง mod สองตัวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ และเราเข้ามาดูที่ไดดีกันครับ ไปหมดแล้วนะฮะ จะเหลือแค่สองอันนี้ มันจะทำให้เราโดยอัตโนมัติเลยครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขในการเล่นเกม Fallout สี่ ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Okay. Yeah.
ถ้าดูแล้วชอบยังไงก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ